One, two, three, four.
Okay.
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม Maser Gamer คนเดิมนะฮะแล้วตอนนี้เราอยู่ในด่าน Rob Bank Obby นั่นเองนะฮะซึ่งด่านนี้เป็นด่านที่ต่อจากคลิปที่แล้วจำได้ไหมครับที่เรามาโผล่อยู่ด่านนี้นะฮะก็อย่างชื่อ map มันบอกเนาะว่าเราต้องไปปล้นธนาคารนะฮะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในรถที่เราขนเงินนะครับดูข้างหลังเห็นไหมมันจะมีถุงเงินกองอยู่ก็คือเราต้องไปเอาเงินน่ะมาใส่ไว้ในรถคันนี้เราขึ้นไปขับได้ปะไม่ได้ใช่ปะ เราเอาแค่นี้ไปไม่ได้เหรอทำไมเราต้องไปมากๆด้วยโอเคตอนนี้เราเข้าไปในธนาคารกันเลยเดี๋ยวเราจะไปปล้นธนาคารกัน โอ้โหแล้วตอนนี้ทำไมรถโอ้โหนี่เราต้องข้ามถนนไปใช่ไหม แต่ว่าโอ้ยเดี๋ยวรถมารถเร็วมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเคครับน่าจะชิวๆครับผมตอนนี้ทีมงานของเราได้กำลังเอาปืนจ่อไว้ที่พนักงานอยู่ไม่ให้พนักงานมันส่งเสียงดังนะฮะแล้วตอนนี้เราก็ได้เจาะตู้เซฟอะไรเป็นที่เรียบร้อยครับผมไปฮะโอ้โห นี่มาปุ๊บด่านแรกก็หินเลยหินเลยแต่ไม่ตายหรอกผมอะ ทำไมไม่รู้แต่ตอนนี้ผมต้องรอดโอเค ดูเสียงครับเสียงนั้นเชี่ยวนะให้ไปไหนโอ้โหเกือบเหยียบนี่ไงครับเราไปแนวตรงครับเราไปแนวตรงเราปลอดภัยที่สุดนะฮะนี่เราเพิ่งออกจากคุกมาแล้วเรามาทำชุดชั่วต่อเนี่ย <laughs> ทำไมเราสุดยอดจังวะเนาะ ไม่เข็ดอ่ะคือไม่เข็ดหลาบอ่ะคือแบบเพิ่งออกจากคุกมาแล้วก็มาทำอะไรแบบนี้ต่อนะฮะนี่สงสัยจะได้กลับเข้าคุกอีกรอบแล้วก็ไป เล่นด่านในคุกต่ออีกใช่ไหมเป็น Prison Break อีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราตายเสาเหล็กนะฮะ นี่เดินแบบชิวๆครับผมไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบปุ๊บโอ้ยเกือบตก ข้างล่างนี่เป็นลาวาหรือเปล่า ไม่น่าใช่ลาวานะน่าจะเป็นพวกเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้นะฮะโอเค save ไว้ก่อนนะครับตอนนี้เรามาอยู่ด่านที่5แล้วนะฮะเปิดประตูไปเลยโอ้ my god แล้วตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ย กลืนน้ำลายแป๊บ ฮึบกระโดดครับเราต้องกระโดดเป็นจังหวะจะโคนวันนี้เราจะเล่นแบบไม่ตายสักตัวนะฮะ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะแต่ว่าจะพยายามโอเค ฮึบมาแล้วโอ้โหนี่มันกองอะไรเนี่ย นี่มันกองเอกสารในธนาคารมีแบบนี้ด้วยเหรอวะโอ้โหแล้วเราต้องกระโดดข้ามเงินไปโอ้โหนี่เราแบบเหยียบเงินเลยเหรอ นี่เราแบบ เกิดมาบนกองเงินกองทองนะฮะเหยียบกองเงินไปเลยโอ้โหน่าหวาดเสียวมากน่าหวาดเสียวมากแต่ว่าเอ้าโหตายกะว่าจะเล่นแบบไม่ตายสักตัวซะหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรตายแค่ตัวเดียวพอนะฮะ <laughs> นี่เรานับด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแต่ว่ามันยากพอสมควรเลยนะซึ่งไออันนี้มัน เอ้าโหมันกระโดดไม่ขึ้นนะโอเคตาย2ตัวก็พอ <laughs> ยิ่งเราพูดแบบนี้เนี่ยไม่เอาดีกว่านะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นตายเยอะเอาละครับหัวเริ่มร้อนครับเราต้องกระโดดครับต้องเร่งจังหวะแล้วโอ้โหเกือบตกฮึบโอเคครับเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยไปเลยโอเคโอ้โหไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมอ๋อ save แล้วครับผมจังหวะนี้ save ตรงนี้แล้วเราต้องไปตรงไหนฮะลงไปตรงนี้เหรอฮึบ อ๋อมันไหลมันไหลมันไหลเอ้า ทำไมมันโดดไม่ขึ้นน่ะ อะไรเนี่ยเฮ้ย แป๊บนึงอะไรวะเนี่ยผมงงเลยมันกระโดดไม่ขึ้นน่ะฮึบอ๋อมันต้องกะจังหวะดีๆนิดนึงโอ้โหอันนี้ผมกระโดดเร็วไปฮะอ๋อผมคิดว่าด่านเกมนี้มันจะแบบชิวๆง่ายๆไงแต่จริงๆผมคิดผิดนะฮะมันก็ยากโอ้โหมันยากพอสมควรของมันอยู่นะมันทำหัวร้อนได้ใช้ได้เลยอะนะหัวร้อนเนี่ยเต็ม10ก็ด่านตรงนี้ก็เอาไปสัก8แล้วกันนะฮะฮึบ เราต้องกะจังหวะให้มันดีๆโอเค แล้วที่ไหนมันเฮ้ย อะไรเนี่ย นี่มันผมของใครแว่นก็คุ้นๆเฮ้ย ผมกับแว่นของเรามัน Inception มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ แล้วตรงเอ้าโอ้โหผมลืมดูเดินเพลินไปหน่อยฮะ โอ้โหเหยียบเซ็นเซอร์วงจรไฟฟ้าตายเลยอะไรวะเนี่ยเปิดประตูปุ๊บแล้ววิ่งเข้ามาแล้วมันไม่ได้ทันได้สังเกตไงคุณผู้ชมเนี่ยเห็นปะ โอ้โหนี่เราต้องกระโดดไต่ไปจากตรงนี้เหรอโอ้โหตรงนี้เป็นวงจรเฮ้ยถุยเป็นวงจรนะเป็นวงจรไฟฟ้าซึ่งเราต้องกระโดดไปเรากระโดดลัดได้ปะแต่ผมคิดว่าน่าจะได้นะ เห็นไหมเราต้องแบบหาทางที่ง่ายที่สุดนะครับผมโอ้โห ถามจริงนี่เราต้องกระโดดไต่ไปตรงนี้เหรอ โอ้โหพี่ โอ้โห my god เดี๋ยว ฮึบ โอเค โอ้โหนี่เราต้องเดินไต่สลิงนะฮะ ไม่บอกนี่นึกว่า Mission Impossible นะฮะ นี่มันเจ Mission Impossible ชัดๆเฮ้ยไปแล้วไปแล้วหลบพ้นหลบพ้นหลบพ้นผมเชื่อมั่นว่าผมสามารถทำได้นะฮะทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยล่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ โอเคตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายนะฮะเราก็วิ่งเข้าไปแบบชิวๆอ๋อ ใสๆฮะโอเคครับตอนนี้เพื่อนเราได้เจาะกระจกเป็นที่เรียบร้อยฮะเราต้องกระโดดไต่อันนี้ออกไปนะฮะอึ๊บเฮ้ยเอ้า กระโดดไต่ไม่ทันน่ะมันกระโดดจับไม่ได้อ่ะมันต้องไปกระโดดจับเหล็กนะฮะโอ้โหรู้สึกว่า มัน Mission Impossible จริงๆนะนี่ไงโอ้โหเอ้า ทำไมมันคว้าไว้ไม่ได้อะเมื่อกี้เห็นตัวเราจะจับแล้วนะแต่ว่าเหมือนตัวเรามันจับไม่ติดหรือเปล่าเนี่ย เราต้องกระโดดไต่ท่อโอเค เราต้องไต่ท่อขึ้นไปโอ้โห นี่ถ้าจะเป็นการปล้นธนาคารที่แย่ขนาดนี้ทำไมไม่ไปปล้นธนาคารแถวชนบทอะไรเงี้ยนะแถวบ้านนอกหน่อย <laughs> มาปล้นอะไรกลางเมืองดูดิโอ้โหแล้วแบบต้องทำอะไรขนาดนี้ข้างบนนั้นมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะฮะ ยังไงดีเราต้องอ๋อปีนลงทำไมเนี่ยเราต้องปีนขึ้นสินะฮะเราต้องหันหน้าจอไปข้างบนน่ะไม่งั้นมัน จะกลายเป็นปีนลงข้างล่างแทนนะฮะโอเคโอ้โห เฮ้ยข้างล่างข้างบนนั่นเพื่อน หนักเหลือเกินอย่าหนักเพื่อนอย่าหนักโอเค อึ๊บโอ้ด่านนี้ตรงนี้มี เป็นช่องแอร์นะฮะที่ปล่อยควันออกมาฮึบกระโดดข้ามตรงนี้เป็นน้ำท่วมนะฮะเราต้องกระโดดข้ามน้ำท่วม <laughs> ใช่เหรอวะฮึบโอเค save แล้วครับผมแล้วตรงนี้นี่งานหยาบเลยฮะฮึบเฮ้ยจะเฮ้ยโอเคไม่เท่าไร อ๋อเฮ้ยแล้วเพื่อนเรามันโอ้โหมีคนตกอยู่ตรงนั้น ฉันติดอยู่ตรงนี้แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วใครแคร์ใครแคร์เอ้ยโอ้โหกระโดดไม่ขึ้น เฮ้ยอะไรวะนะเมื่อกี้เสียงอะไรกระต๊อกกระแตกกระต๊อกน่าจะเป็นชิ้นส่วนของเราหรือเปล่า <laughs> น่าจะเป็นชิ้นส่วนของเราแหละเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรากระโดดขึ้นไปใหม่นะฮะเราต้องตั้งหลักเฮ้ยแต่ว่า คุณผู้ชมสังเกตไหมฮะว่ามันจะมีของวางอยู่แถวๆตรงนี้ เป็นพวกสร้อยอะไรพวกนี้เนาะหรือว่ามันอาจจะเป็นของที่แบบไปปล้นมาหรือเปล่าแต่ไม่รู้เหมือนกันนะฮึบไม่รู้ว่าเป็นของใครมาทำตกเอาไว้ แล้วก็ตรงนี้เราก็ค่อยๆบรรจงในการกระโดดบรรจงตัวเต็มบรรทัดเลยนะ ฮึบเฮ้ยตรงนั้นไงทางลงฮึบอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยเอ้า อะไรเนี่ย เมื่อกี้ผมคิดว่าผมจะรอดแล้วนะรู้สึกว่าจะยากพอสมควรอยู่ฮึบ แต่ว่ายากๆอย่างนี้แหละมันท้าทายดีนะยากๆอย่างนี้แหละมันถึงจะแบบสนุกถ้าแบบง่ายๆมันจะไม่มันนะฮะ ง่ายๆมันไม่สนุกเกมทุกเกมเหมือนกันมันต้องมีความยากมันต้องมีความ advance อยู่ในตัวถ้าเกิดมันง่ายเกินไปมันก็ไม่สนุกโอเคเรียบร้อยครับผมเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ยโอเคหรือเราต้องไปทางนี้อ่ะใช่ไหมเฮ้ยใช่ว่ะเฮ้ยเรามาถูกทางแล้วครับผมแล้วเราก็วิ่งขึ้นตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยจังหวะนี้แหละโอ้โหนี่เราแบบ ปีนเขาปีนหน้าผา โอ้โห แล้วตรงนี้รู้สึกว่าเริ่ม advance ขึ้นกว่าเดิมนะฮะคุณผู้ชมดูดิโอ้โหต่อ สุดยอดเลยรู้สึกว่าจะสูงมากตกลงมานี่แบบแขนหลุดเลย <laughs> ตกลงมานี่แขนหลุดกันเลยทีเดียวอะไรจะเถื่อนขนาดนั้นนะฮะ ฮึบ ตรงนี้รู้สึกว่าเหล็กจะหักด้วยนะโอ้โห เหล็กหักอย่างนี้ขาก็หักตามสิครับพี่โอ้ ชิ้นส่วนนี่แบบไม่เหลือชิ้นดีเลยโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับพี่ชายแต่ไม่เป็นไรเราเชื่อว่า Maser ทำได้ I believe I can fly yeah โอ้โห กระโดดไต่แอร์อย่างกับสไปเดอร์แมนนี่ถามจริง นี่ทำมันเป็นอย่างนี้นี่ยังจะกล้ามา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมันต้องปีนยังจะกล้ามาปล้นธนาคารแห่งนี้อีกเหรอดูดิ คือตึกมันจะพังแล้วป่ะเนี่ยโอ้ โอเคครับแล้วเรายังไงต่อฮะ เราขึ้นมาที่ชั้นตรงนี้แล้ว เราต้องเลือกเอาสักที่หนึ่งอ่ะกระโดดโรยตัวลงไปเหรอฮึบอ้าว วัด แสดงว่าเราต้องหาช่องที่แบบถูกใช่ไหมโอเคช่องนี้ล่ะ เอ้า ช่องนี้ก็ไม่ใช่เหรอว่าเราต้องลงช่องไหนเอาตรงนี้แล้วกันเอาโอเค ได้แล้วฮะ โอ้โห โอ้กว่าจะหาทางไปเจอใจผมนี่แทบขาดนะฮะโอ้ปีนไปเลยครับตอนนี้เราเหมือนจะอยู่ในช่องแอร์อีกครั้งนะฮะกลายเป็นผีช่องแอร์แผ่ช่อง E เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มีเซ็นเซอร์อุ้ยมีเซ็นเซอร์ เราต้องทำไงเราต้องไปหลบข้างใต้อึ๊บ เราต้องมาหลบตรงนี้นะฮะแล้วเราก็วิ่งออกไปวิ่งออกไปเราก็หลบเฮ้ยจะเนี่ย เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มันมีเซ็นเซอร์เราต้องหลบอีกรอบนึง โอเคแล้วเราก็ไปเลยครับทางสะดวกครับผมทางสะโอ้โหเงินโอ้โห เฮ้ยถ้าเกิดนายได้เงินไปเนี่ยนายจะไปทำอะไรส่วนผมนะฮะถ้าเกิดผมได้เงินขนาดนี้นะอย่างแรกเลยเราต้อง แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะฮะให้พ่อแม่ของเราโอ้โหโคตรพระเอก <laughs> โคตรพระเอกแล้วก็เงินอีกครึ่งหนึ่งนี้เราจะใช้เอาไว้ซื้อของให้ตัวเองนะฮะก็ซื้อบ้านซื้อรถนะครับผมคอมแรงๆสักเครื่องซื้อเกาะส่วนตัวนะฮะ ซื้อเจ็ตสกีซื้อเรือยอชต์มันพอซื้อเหรอวะโอ้โหวาดฝันไว้แบบเวอร์มากนะ <laughs> เวอร์จริงโอ้ my god เฮ้ยรู้สึกว่าเราใกล้ทางออกแล้วนะเราต้องกระโดดออกไปให้ได้ ตรงนี้ ใกล้ถึงบทสรุปแล้วนะครับทุกๆคนโอเค มันยังไม่จบมันยังไม่จบเฮ้ยแต่ตรงนี้ง่ายๆหรอกเนี่ยเห็นไหมมันเลื่อนเป็น pattern เดิมๆตลอดนะฮะฉะนั้นเนี่ย มันง่ายๆครับผม มันง่ายๆฮะ การที่เราทำอะไรซ้ำๆเอา ทำไมหยุดอ่ะ เอ้ยอุ้ยเกือบโดน แล้วยังไงฮะโอ้โหตอนนี้เพื่อนเรากำลังเจาะแล้วเจาะอยู่โอเคเพื่อนเจาะแล้วใช่ไหมเข้าไปเลยครับจังหวะนี้โอ้โหเงินเงินโอ้ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิใครอยากมีรถเก๋ง <laughs> ไปแล้วเว้ยได้เงินแล้วเว้ยหาทางออกแล้วได้เงินแล้วโอ้โหปีนไปเลยครับ ตอนนี้เราได้ส่งทีมงานนะฮะขี่เฮลิคอปเตอร์จำนวน80ลำ 80 ลำมารอรับเราอยู่ข้างบนนะเราปีนออกไปได้เนี่ยเราก็ชนะใสๆหัวใจสีดวงนะฮะโอ้โหเศรษฐีเลยอะ โอ้กลายเป็นเศรษฐีก็เลยทีเดียวนะฮะช็อตนี้ยังไงครับปีนขึ้นมาแล้วทางสว่างฮึบ แล้วยังไงต่อนี่ไงโอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้นบนแล้วเฮลิคอปเตอร์นี่ไงเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์โอเควู้ฮู้ เรียบร้อยครับผม เรา ขี่เฮลิคอปเตอร์ออกจากที่นี่ได้แล้วนะ ถือว่าน่าจะจบด่านนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนครับว่ามันจบด่านจริงหรือเปล่านะ โอ้โห นี่แบบว่า Mission Impossible มากอะทั้งปล้นธนาคารปล้นธนาคารเสร็จ แถมต้องขี่กระโดดขึ้นเฮลิคอปเตอร์อีก โอ้โห อะไรมันจะ advance ขนาดนั้น โอเคครับ <laughs> เฮลิคอปเตอร์ทำไมเป็นงั้นนะหน้าทิ่มลงมาเลยพระเจ้า โอเค รู้สึกว่าเราจะชนะแล้วนะฮะ โอเคครับผม โอ้ในที่สุดเราก็สามารถปล้นธนาคารได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ ไอ rainbow นี่ไงที่เราสามารถปีนขึ้นไปได้ อ๋อ เข้าใจ เข้าใจนี่เฮ้ยกระโดดลงมาแล้วก็เชิญจ้า รู้สึกว่าเราจะไปด่านต่อไปได้นะ ถ้าเกิดเราปีนขึ้นไปขึ้นตรงนั้นนะ แต่ว่าเอาไว้ดูคลิปหน้าดีกว่าเนาะคุณผู้ชมเนาะ โอเค ส่วนการปล้นธนาคารของ Maser ในวันนี้เนี่ยก็คงต้องลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะฮะ แล้วกด Subscribe ไว้ด้วย น้องๆ คนไหนที่มีไอเดียอยากให้พี่เจเล่น map อะไรในเกม Roblox เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับผม และผมจะไปทยอยอ่านเนาะ แล้วก็จะมาเล่นให้น้องๆได้ดูกันนะครับผม ส่วนวันนี้ผมคงต้องลาคุณผู้ชมมาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า และอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า วู้ฮู้